วันนี้นะคะท่านจะมีทริคดีๆในการเริ่มต้นออมเงินและฝึกวินัยทางการเงินของเราให้แกร่งขึ้นไปด้วยกันนะคะด้วยการใช้สูตร ยี่สิบเอ็ด วันเปลี่ยนนิสัย ซึ่งเป็นวิธีที่ได้รับการยอมรับว่าใช้ได้ผลนะคะเดี๋ยวเราจะเอามา adapt กับการออมเงินของเราเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาวิธีการออมเงินอยากจะทำแล้วได้ผลจริงอยากจะฝึกวินัยทางการเงินนะคะเดี๋ยวจะได้ลองนำไปใช้กันค่ะ เพราะหัวใจหลักของการออมเงินได้ก็คือการที่เรามีวินัยทางการเงินที่ดีนะคะมีวินัยอะไรๆก็เป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นเราทำทุกสิ่งทุกอย่างได้แบบเป็นอัตโนมัติทำด้วยความสม่ำเสมอเหมือนมันเป็นตัวตนของเรานะคะตรงนี้ก็คือการที่เราเปลี่ยนไปที่นิสัยของเราถ้าเราเปลี่ยนนิสัยของเราเอานิสัยดีๆในเรื่องของการเงินนะคะค่อยๆเพิ่มเข้าไปทีละเล็กทีละน้อยการกระทำของเราก็เปลี่ยนนะคะแม้ว่าจะเป็นการกระทำเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าเป็นสิ่งที่ดีนำพาเราไปสู่เป้าหมายเราทำสะสมไปเรื่อยๆวันละเล็กละน้อยตรงนี้ก็จะสร้างผลลัพธ์ที่ดีขึ้นให้กับชีวิตของเราได้อย่างแน่นอนนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันกับสามวิธีฝึกวินัยทางการเงินนะคะด้วยกฎ ยี่สิบเอ็ด วันเปลี่ยนนิสัยก่อนที่จะไปฟังฝากกดไลค์แล้วก็ติดตามช่องนี้เอาไว้และเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกฎ ยี่สิบเอ็ด วันเปลี่ยนนิสัยกันแบบสั้นๆก่อนนะคะแนวคิดนี้เป็นแนวคิดที่มาจากดอกเตอร์แม็กซ์เวลล์ มอลส์นะคะเป็นศัลยแพทย์ชาวอเมริกันที่ว่าด้วยการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งทุกๆวันนะคะเป็นเวลาต่อเนื่องกัน ยี่สิบเอ็ด วันเนี่ยจะทำให้เกิดเป็นนิสัยใหม่ขึ้นมาค่ะยกตัวอย่างเช่นนะคะถ้าเพื่อนๆเริ่มต้นอ่านหนังสือทุกวันติดต่อต่อเนื่องกันไป ยี่สิบเอ็ด วันก็จะสร้างนิสัยในการรักการอ่านขึ้นมานะคะถ้าใครอยากจะมีเวลาเยอะขึ้นก็ตื่นเช้าขึ้นนะคะตรงนี้ตื่นเช้าต่อเนื่องกันไป ยี่สิบเอ็ด วันก็จะสร้างนิสัยในการตื่นเช้าในการบริหารจัดการเวลาเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยเราอาจจะมีการวางแผนในแต่ละวันได้ดียิ่งขึ้นนะคะตรงนี้ถ้าเราเอาทฤษฎีนี้ ยี่สิบเอ็ด วันมา adapt กับการออมนะคะท่านเชื่อว่าจะมีนิสัยใหม่ๆเกิดขึ้นกับเราอย่างแน่นอนค่ะสามวิธีฝึกวินัยการออมเงินด้วยกฎ ยี่สิบเอ็ด วันเปลี่ยนนิสัยนะคะวิธีแรกก็คือการเริ่มต้นออมเงินต่อเนื่อง ยี่สิบเอ็ด วันด้วยวิธีพื้นฐานที่ได้ผลนั่นก็คือการหยอดกระปุกค่ะวิธีคลาสสิกนี้นะคะทันเชื่อว่าเพื่อนๆเคยทำแล้วก็สำเร็จกันมาแล้วตอนที่เราเป็นเด็กนะคะและเราเอามา adapt ใช้ณวันนี้ตอนที่เราโตเป็นผู้ใหญ่ทันเชื่อว่าก็จะได้ผลที่ดีขึ้นเหมือนกันนะคะตรงนี้ไม่เกี่ยวว่าจำนวนเงินมากหรือจำนวนเงินน้อยเอาเป็นว่าเราเน้นในการฝึกวินัยทางการเงินนะคะให้เรารู้คุณค่าของเงินรู้จักการแบ่งกินแบ่งใช้นะคะก็คือมีเงินเข้ามาหนึ่งส่วนเราใช้หนึ่งส่วนนะคะเราเอาไปทำธุระอะไรหนึ่งส่วนและอีกหนึ่งส่วนเนี่ยเราก็จะต้องเก็บนะคะค่อยๆสะสมเพิ่มพูนไปนะคะการเก็บออมตรงนี้จะสร้างนิสัยในการรักเงินแล้วก็สร้าง mindset ในการเก็บออมนะคะถ้าเราต่อไปในอนาคตมีจำนวนเงินหรือว่ามีรายได้มากขึ้นเราก็จะเก็บออมในส่วนนี้มากขึ้นนะคะก็คือไม่ได้หามาเราใช้จนหมดนะคะก็จะมีบางส่วนเก็บออมเอาไว้ด้วยนี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการจะปลูกฝังนิสัยนะคะก็คือนิสัยของการรักการออมค่ะแล้วคำถามถัดไปนะคะว่าเราจะเอาเงินที่ไหนมาหยอดกระปุกให้ได้ต่อเนื่องไป ยี่สิบเอ็ด วันทันไกด์ไลน์แบบนี้นะคะเวลาเพื่อนๆเนี่ยมีรายได้เข้ามาหนึ่งส่วนนะคะตรงนี้มีเงินเดือนเข้ามา เรากันค่าใช้จ่ายจำเป็นออกไปก่อนหนึ่งส่วนนะคะค่าใช้จ่ายจำเป็นก็คือสิ่งที่เราจะต้องใช้จ่ายทุกเดือนตรงนี้ไม่จ่ายไม่ได้นะคะคือค่าเช่าบ้านค่าน้ำค่าไฟหรือว่าจะเป็นค่าผ่อนรถและทีนี้พอเงินหนึ่งก้อนที่เหลือเพื่อนๆก็มากำหนดงบนะคะว่าแต่ละวันเราจะใช้เงินวันละเท่าไหร่นะคะบางคนอาจจะใช้วันละสองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยก็ดูตามรายได้ของเรานะคะยกตัวอย่างเช่นเพื่อนๆกำหนดเอาไว้ว่าเราจะใช้วันละสามร้อยบาทเรียกว่าเป็นการการงบประมาณหรือว่าเป็นการแบ่งใช้นะคะและหนึ่งวันถ้าเราใช้ไม่หมดนะคะตรงนี้เหลือไม่ว่าจะเล็กจะน้อยแค่ไหนเราก็เอาเงินในก้อนนั้นไปหยอดกระปุกนะคะคำว่าหยอดกระปุกก็คือไม่ต้องหยอดในกระปุกหมูจริงๆก็ได้เราอาจจะมีอีกหนึ่งบัญชีนะคะตรงนี้เปิดเอาไว้เคลียร์เอาไว้เป็นยอดศูนย์บาทใน ยี่สิบเอ็ด วันนี้นะคะแล้วพอเงินตรงนี้เราใช้จ่ายเหลือในแต่ละวันเราก็โอนเข้าไปนะคะค่อยๆโอนเข้าไปวันละเล็กละน้อยวันนี้เหลือห้าสิบบาทโอนห้าสิบบาทวันนี้ใช้น้อยหน่อยเหลือร้อยหนึ่งโอนร้อยหนึ่งตรงนี้สะสมไปเรื่อยๆนะคะเป็นการฝึกวินัยการออมเงินไม่ว่าจะเล็กจะน้อยแต่ว่าอีกหนึ่งนิสัยที่เราจะได้คือการคิดก่อนใช้เพราะว่าเราจะมีงบหนึ่งก้อนถูกไหมคะสามร้อยก่อนที่เราจะใช้เราก็จะต้องบริหารจัดการดูว่าโอเควันนี้อย่างน้อยๆใช้ก็เหลือเล็กเหลือน้อยนะเอาไปหยอดกระปุกถ้าเพื่อนๆทำแบบนี้นะคะซ้ำๆทุกวันทุกวันแล้วก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยเป็นเงินเล็กน้อยจะรวยไหมนู่นนี่นั่นตรงนี้ต้องบอกว่าเราฝึกวินัยฝึกนิสัยของการออมเงินฝึกนิสัยของการคิดก่อนใช้นะคะตรงนี้จะช่วยเพื่อนๆมีนิสัยทางการเงินที่ดีได้ทันรับรองค่ะวิธีที่สองนะคะก็คือการจดบันทึกรายจ่ายให้ได้ต่อเนื่องนะคะทุกครั้งที่ทันพูดเรื่องออมเงินจะเน้นย้ำให้ทุกคนเห็นความสำคัญของการทำบันทึกรายจ่ายเพราะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งเดียวที่จะทำให้รู้ว่าเราใช้เงินไปกับค่าอะไรบ้างแบบชัดเจนที่สุดนะคะตรงนี้บางทีเนี่ยเราจ่ายออกไปโดยคิดว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งจำเป็นณเวลานั้นนะคะสิ่งนี้จำเป็นเพราะว่าเราอยากได้สิ่งนี้เพื่อฮีลใจหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะแต่พอมาถึงใกล้ๆสิ้นเดือนก็พบว่าไม่มีเงินใช้จ่ายแล้วนะคะทีนี้ลำบากและจะต้องต้มมาม่าหรือว่าคอยกระเบียดกระเสียนเพื่อประทังชีวิตในช่วงสิ้นเดือนตรงนี้ก็ไม่ดีนะคะเมื่อไหร่ที่เพื่อนๆนะคะเริ่มจดบันทึกรายจ่ายเราจะได้เห็นแบบชัดๆว่านิสัยทางการเงินของเราเป็นแบบไหนนะคะมีจุดไหนที่ฟุ่มเฟือยไปถ้าเราอยากจะมีเงินออมเราก็สามารถตัดลดในส่วนนั้นหรือว่าเป็นการตั้งงบประมาณในส่วนนั้นก็ได้นะคะและอีกหนึ่งสิ่งที่เราจะได้มาถ้าเราทำต่อเนื่อง ยี่สิบเอ็ด วันตรงนี้เราก็จะมีสติในการจับจ่ายมากขึ้นนะคะเพราะว่าเราจะมีสติเราจะต้องจำว่าวันนี้เราใช้เงินไปกับค่าอะไรบ้างเรียกว่าไม่ได้ใช้เพลินจนลืมนะคะเพราะว่าเราจะต้องนำมาจดบันทึกรายจ่ายถูกไหมคะมีสติก่อนจับจ่ายใช้สอยไม่ได้หมายความว่าเราจะประหยัดจะขี้งกจนไม่ใช้เลยนะคะแต่ว่าอะไรจำเป็นเรากล้าใช้แต่อะไรที่มันฟุ่มเฟือยเกินไป เราใช้แล้ววันนี้เราโอเคฮิวใจเราได้เรามีความสุขแต่ว่าเราไปลำบากไปกุ้มใจไปเครียดตอนสิ้นเดือนแบบนี้ก็ไม่คุ้มถูกไหมคะะตรงนี้เพื่อนๆลองดูกันนะคะยี่สิบเอ็ดวันจะช่วยเปลี่ยนนิสัยของเพื่อนๆได้พอเรารู้แล้วว่าจุดอ่อนเราอยู่ตรงไหนนะคะเราก็มาปรับปรุงให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปและเราจะได้มีเงินออมที่เพิ่มพูนค่ะและสุดท้ายข้อที่สามนะคะก็คือการพัฒนาตนเองและเรียนรู้ผลิตภัณฑ์ทางการเงินกฎยี่สิบเอ็ดวันเปลี่ยนนิสัยเนี่ยบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่เหมาะอยู่แล้วในการนำมาพัฒนาตัวเองนะคะเพื่อนๆลองดูว่ามีเรื่องไหนที่เราสนใจนะคะที่จะสามารถเพิ่มความรู้ความสามารถให้เราได้มากขึ้นนะคะพอความรู้ความสามารถมากขึ้นมองเห็นช่องทางมองเห็นโอกาสมากขึ้นเราก็มีโอกาสที่จะสร้างรายได้ได้มากขึ้นนะคะพอสร้างรายได้ได้มากขึ้นประกอบกับการฝึกวินัยทางการเงินมีวินัยทางการเงินเราก็จะมีเงินออมที่มากขึ้นได้เพื่อนๆลองทำสักหนึ่งอย่างนะคะที่เป็นสิ่งที่ดีที่นำพาเราไปสู่ความสำเร็จนะคะตรงนี้ทำติดต่อกันให้ได้ต่อเนื่อง ยี่สิบเอ็ด วันค่ะยกตัวอย่างเช่นนะคะการอ่านหนังสือการลงคอร์สเรียนเพิ่มเติมหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะลงสนามการลงทุนจริงก็ได้นะคะตรงนี้แบ่งเวลาเอาให้ชัดเจนนะคะอย่างเช่นเพื่อนๆอาจจะแบ่งเวลาวันละครึ่งชั่วโมงหรือว่าหนึ่งชั่วโมงสำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นลงสนามนะคะตรงนี้ในการลงทุนเนี่ยเดี๋ยวนี้สามารถเริ่มต้นด้วยเงินน้อยได้ถูกไหมคะถ้าเราอยากจะมีประสบการณ์อยากจะเข้าใจทันแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยลองลงสนามในการลงทุนเลยแต่ว่าลงสนามด้วยเงินจำนวนน้อยๆนะคะเรียกว่าเราลองไปทดลองดูนะคะไปลองศึกษาเพราะว่าอ่านหนังสือหรือฟังใครพูดฟังใครเล่ามาตรงนี้ก็ไม่สู้กับเราลองทำเองตรงนี้เราจะได้ประสบการณ์นะคะค่อยๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์กันไปนะคะตรงนี้ถ้าเราลงสนามดูแล้วนะคะเรารู้แล้วว่าในสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยมันเป็นยังไงมีกลไกการสร้างรายได้ยังไงมีจุดไหนที่เราจะต้องรู้บ้างนะคะตรงนี้จะได้รู้ว่าสิ่งสิ่งนั้นผลิตภัณฑ์ทางการเงินนั้นนะคะหรือว่าวิธีการลงทุนนั้นๆเนี่ยเหมาะกับเราหรือเปล่าค่ะและอีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะก็คือการรู้จักตัวเองในเรื่องของการเงินนะคะเดี๋ยวท่านจะแนบลิงก์รายละเอียดเพิ่มเติมเอาไว้ในคลิปที่ท่านเคยทำนะคะในเรื่องของการทำงบดุลของตัวเองเพื่อให้เรารู้จักฐานะการเงินของเราที่แท้จริงนะคะว่าณวันนี้เรามีสินทรัพย์เท่าไหร่มีรายจ่ายมีรายได้มีอะไรยังไงเท่าไหร่นะคะตรงนี้ถ้าเพื่อนๆรู้จักตัวเองอย่างแท้จริงเราจะได้รู้ว่าเราเหมาะกับการลงทุนแบบไหนนะคะการลงทุนความเสี่ยงเท่าไหร่ที่เรารับได้เราลงทุนแล้วเรานอนหลับสนิทไม่เครียดจนเกินไปนะคะอ่ะตรงนี้พอเรารู้จักตัวเองดีเราจะได้เลือกการลงทุนที่เหมาะสมแล้วก็ตอบโจทย์กับตัวเรานะคะส่วนผลิตภัณฑ์ทางการเงินอันไหนที่น่าสนใจทันสแกนมาให้แล้วนะคะทันก็จะทำสรุปแล้วก็รีวิวลงเอาไว้ให้อีกเรื่อยๆนะคะหวังว่าทุกคนจะได้ไอเดียกันเพิ่มเติมค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเริ่มต้นออมเงินอยากจะฝึกวินัยทางการเงินก็ลองนำทฤษฎี ยี่สิบเอ็ด วันเปลี่ยนนิสัยไปลองใช้กันนะคะตรงนี้สามารถเริ่มต้นได้ทันทีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะเราเริ่มแล้วเราสร้างนิสัยสร้างสิ่งดีๆให้กับตัวเองก็จะสร้างผลลัพธ์ที่ดีขึ้นให้กับตัวเราในอนาคตเช่นกันนะคะถือว่าทำเพื่อเป็นของขวัญให้กับตัวเองนะคะลองดู ยี่สิบเอ็ด วันและถ้าเพื่อนๆเห็นความเปลี่ยนแปลงแม้ว่าจะเล็กจะน้อยเราก็จะรู้สึกดีขึ้นเพราะว่าเราเป็นคนที่พัฒนาขึ้นนะคะเราสามารถทำได้ และพอทำได้อย่าลืมชื่นชมตัวเองนะคะ ขอบคุณตัวเอง แล้วก็ทำอยู่ในลู่ในทางของเรานะคะ ใครว่าเราออมเงินน้อยเก็บเงินน้อยลงทุนน้อยตรงนี้ไม่เป็นไรนะคะ เราเริ่มที่ตัวเราเอาว่าตัวเราเนี่ยดีกว่าตัวเราในเมื่อวานนี้นะคะ ค่อยๆปรับปรุง ค่อยๆทำกันไปนะคะทำไปด้วยกัน แล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกัน วันนี้ก็มาแค่นี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันใครชอบคลิปในวันนี้ ฟังมาถึงตรงนี้ช่วยคอมเมนต์รูปหัวใจเป็นกำลังใจให้ทันหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวมีอะไรที่น่าสนใจจะนำสรุป แล้วก็รีวิวมาฝากกันเรื่อยๆนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ แล้วก็หยิบจับทำอะไรก็สมความปรารถนานะคะ วันนี้ไปแล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย